วันนี้ก็ ครบสัปดาห์ที่ 13 แล้วนะครับ ที่ เรานำกุ้งเข้ามาทดลองเลี้ยง ในบ่อของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะลอง จับกุ้งมาดูนะครับว่า กุ้งที่เราเลี้ยงเนี่ยครบ 3 เดือนเต็มแล้วเนี่ย จะมีขนาด อย่างไรกันบ้างนะครับ ชุดนี้จะเป็นกุ้งในบ่อที่ 1 นะครับ ที่เราช้อนออกมาทั้งหมดแล้วนะครับ ก็จะมี รวมอยู่นะครับ 26 ตัวนะครับ ก็หายไปครึ่งๆเลยนะครับ เราจะสังเกตว่า จะมีกุ้งที่เป็นกุ้งตัวเมียเนี่ย ค่อนข้างเยอะนะครับ กุ้งตัวผู้เองเนี่ยถ้ามองแบบนี้แล้วเนี่ย น่าจะมีอยู่ไม่ถึง 10 ตัวเลยครับ ส่วนชุดนี้นะครับที่อยู่ ด้านนอกตะกร้าสีขาวนะครับ ก็จะเป็นกุ้งในบ่อที่ 2 นะครับ ก็ลองนับแล้วนะครับได้อยู่ประมาณ 25 ตัวนะครับ ก็หายไปครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่จะสังเกตว่า สีของกุ้งนะครับจะมีสีที่ ค่อนข้างเข้มกว่า กุ้งในบ่อที่ 1 นะครับ ส่วนจำนวนสัดส่วนของ ตัวเมียกับตัวผู้นะครับ ตัวผู้ก็ ลองนับดูนะครับก็อยู่ประมาณสัก 10 กว่าตัวนะครับ ก็มีสัดส่วนที่ดีกว่าในบ่อที่ 1 อยู่นะครับ ชุดนี้ก็เป็นกุ้งในบ่อที่ 3 นะครับ ที่เราเลี้ยงแบบออร์แกนิคนะครับ โดยให้อาหาร แบบอาหารจากธรรมชาติอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ได้ให้อาหารเม็ดสำเร็จรูปนะครับ ก็กุ้งก็ดูมีสีสันที่ค่อนข้างเข้มกว่าใน 2 บ่อแรกเป็นอย่างมากเลยนะครับ จำนวนกุ้งที่เหลือนะครับอยู่ที่ 25 ตัวนะครับ ก็หายไปครึ่งๆเลยเหมือนกันนะครับ ตัวผู้นะครับที่มองแล้วลองนับดูนะครับ ก็มีไม่ถึง 10 ตัวนะครับ ส่วนขนาดตัวนะครับก็จะ ย่อมลงมากว่า ในบ่อที่ 1 และบ่อที่ 2 นะครับ อันนี้จะเป็นกุ้งในบ่อที่ 4 นะครับ ก็มีสีสันที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ไม่เข้มเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่ซีดเกินไปนะครับ ลองนับตัวนะครับ ได้ทั้งหมด 32 ตัวนะครับ ก็ถือว่ามีจำนวนกุ้งที่มากที่สุดเลยนะครับ สำหรับทั้ง 4 บ่อที่เราทดลองเลี้ยงนะครับ มีตัวผู้นะครับ ที่ลองนับดูนะครับ มีอยู่เกือบ 10 ตัวเหมือนกันนะครับ ขนาดตัวนะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงไล่เลี่ยกับบ่อที่ 1 และบ่อที่ 2 นะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายน้ำแล้วก็เติมน้ำเข้าไปในปริมาณที่ใกล้เคียงกับของเดิมนะครับ ครบทั้ง 4 บ่อแล้วนะครับ ซึ่งจากการที่เรานำกุ้งเข้ามาทดลองเลี้ยงไว้ทั้งหมด 200 ตัวนะครับ โดยแบ่งลงบ่อ บ่อละ 50 ตัว และทำการกำหนดปัจจัยนะครับ ด้านอาหารและสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ ที่แตกต่างกันนะครับ โดยในบ่อที่ 1 นะครับ เราก็จะให้เป็นอาหารเม็ดสำเร็จรูป เพียงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะไม่โดนแสงแดดด้วยนะครับ ในบ่อนี้ จากกุ้ง 50 ตัวนะครับ ก็จะเหลืออยู่ 26 ตัว คิดเป็นอัตรารอดนะครับ 52% นะครับ ในบ่อที่ 2 นะครับ เราก็จะให้เป็นอาหารเม็ดสำเร็จรูป และก็จะมีสาหร่ายกับแหนคอยเติมไว้ให้เป็นอาหารด้วยนะครับ บ่อที่ 2 นี้ก็จะไม่โดนแสงแดดเหมือนกันนะครับ จากกุ้ง 50 ตัวเนี่ย ก็จะเหลืออยู่ 25 ตัวนะครับ คิดเป็นอัตรารอดอยู่ที่ 50% นะครับ บ่อที่ 3 นะครับ เราก็จะให้เป็นอาหารแบบออร์แกนิกนะครับ ก็คือเป็นอาหารจากธรรมชาติ พวกปลาสับไส้เดือนน้ำนะครับ แล้วก็จะมีสาหร่ายกับแหนนะครับ ให้เพิ่มไว้ด้วยนะครับ บ่อที่ 3 เนี่ย ก็จะมีแสงแดดยามเช้านะครับ สาดส่องเข้ามาถึงช่วงประมาณสัก 5 โมงเช้า ในแต่ละวันนะครับ จากกุ้ง 50 ตัวนะครับ ก็เหลือรอดอยู่ 25 ตัวนะครับ คิดเป็น 50% นะครับ และสุดท้ายนะครับ กุ้งในบ่อที่ 4 นะครับ เราก็จะให้เป็นอาหารเม็ดสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็จะมีสาหร่ายกับแหนให้ไว้เพิ่มเติมด้วยนะครับ บ่อที่ 4 นี้ก็จะ โดนแสงแดดยามเช้านะครับ เหมือนกันนะครับ กับบ่อที่ 3 นะครับ จากกุ้ง 50 ตัวเนี่ย ก็จะเหลือรอดอยู่ 32 ตัวนะครับ คิดเป็น 64% นะครับ ก็จะมีอัตราการรอดที่สูงกว่าทุกบ่อเลยนะครับ จำนวนกุ้งที่หายไปนะครับ ที่เราได้เห็นแล้วก็จดบันทึกเอาไว้เนี่ย รวมแล้ว 53 ตัวนะครับ ส่วนที่เรา มองไม่เห็นแล้วก็ไม่ได้บันทึกไว้เนี่ย ก็จะมีประมาณ 39 ตัวนะครับ ตลอด 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ เราจะใช้อาหารเม็ดไปทั้งหมด 4 กิโลนะครับ ก็คิดเป็นเงินอยู่ประมาณ 240 บาทนะครับ อาหารสดนะครับ พวกปลาสับกับไส้เดือนน้ำนะครับ ก็จะ ใช้เงินซื้อไป 280 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นค่าอาหารนะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น 520 บาทนะครับ โดยกุ้งที่เหลืออยู่นะครับ ก็จะมีตัวผู้นะครับ รวมทั้งหมด 25 ตัวนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นตัวเมียนะครับ ซึ่ง ผมก็จะทำการแยกเลี้ยงนะครับ โดยจะ นำกุ้งตัวผู้นะครับ 25 ตัวเนี่ย มาใส่เลี้ยงไว้ในบ่อเดียวกันนะครับ แล้วก็จะแยกกุ้งตัวเมียเนี่ย เป็นตัวเมียล้วน แยกไป 3 บ่อนะครับ บ่อละประมาณ 27-28 ตัวนะครับ แล้วก็จะทดลองเลี้ยงต่อไปอีกด้วยอาหารเม็ดนะครับ แล้วก็สาหร่ายแล้วก็แหนนะครับ อีกสักประมาณ 2 เดือนนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันอีกทีนะครับว่า กุ้งจะโตขึ้นและมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมมากน้อยเพียงไรนะครับ จากอัตราสัดส่วนนะครับ ระหว่างกุ้งตัวผู้กับกุ้งตัวเมียนะครับ เราก็จะพอ สันนิษฐานได้ว่าการซื้อกุ้งแบบคะนะครับ ซึ่งก็จะมีราคาถูก จะได้กุ้งตัวผู้เนี่ยประมาณ 25% นะครับ แล้วก็กุ้งตัวเมียเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 75% ซึ่งจากที่เราเลี้ยงเนี่ยเราก็จะเห็นว่า กุ้งตัวผู้เนี่ย จะมีขนาดตัวที่โตแล้วก็ใหญ่กว่ากุ้งตัวเมียเยอะนะครับใน ระยะเวลาการเลี้ยงเท่ากันนะครับ ดังนั้นนะครับ หากเรามีความชำนาญนะครับ ในการเลี้ยงกุ้งมากขึ้นกว่านี้แล้วนะครับ ในครั้งต่อๆไปนะครับ การเลือกซื้อพันธุ์กุ้งเนี่ย เราก็ควรเลือกที่จะเป็นกุ้งชำตัวผู้ล้วน มาเลี้ยงก็จะดีกว่านะครับ จะทำให้ กุ้งตัวผู้เนี่ย มีขนาดตัวที่โตแล้วก็สามารถจับขายได้เร็วกว่ากุ้งตัวเมียนะครับ เมื่อใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงที่เท่าๆกันนะครับ แต่ว่า กุ้งชำตัวผู้ล้วนเนี่ย ก็จะมีราคาสูงกว่ากุ้งคะอยู่เป็นเท่าตัวเหมือนกันนะครับ